สาม ไอเดียดีๆที่ได้จากการฟังเพลง แทบจะไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าการฟังเพลงก็สามารถที่จะทำให้เราเกิดไอเดียดีๆในงานเขียนได้ เหมือนอย่างที่ตอนที่สองอะค่ะ ที่บอกว่าการค้นหาไอเดียดีๆมาจากภาพยนตร์นะคะ ผู้เขียนก็มีการผสมผสานบทเพลงเข้าไปในงานเขียนด้วย ซึ่งเพลงหลายๆเพลงนะคะ จะทำให้เราเกิดไอเดียในการเขียนบทความได้ ลองดูตัวอย่างจากเรื่องแสงสุดท้ายนะคะ ที่มีการแทรกบทเพลงเข้าไปในงานเขียน และบทเพลงนั้นสอดคล้องกับเรื่องราวของเนื้อหาที่เราเขียน ซึ่งเป็นเพลงของตูนบอดี้สแลมนะคะ ที่ได้ร้องเพลงของแสงสุดท้ายไว้อย่างน่าสนใจแล้วก็ให้ความหมายที่ดีนะคะ ลองฟังดูนะคะ รอนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากหนาม สุดแหลมคมทิ่มแทง จนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตถ้าไม่ยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจของคนยังยืนหยัดจะไม่ถอดใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ ฉันยังคงก้าวไป ยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน ไม่ว่าเราจะต้องเดินไปกับมัน เก็บความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจชีวิต เริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมาย ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดวงดาวอยู่ตรงนี้ ฉันยังคงก้าวไป ยังคงมีรักแท้ในว่าแสงนำไปในคืนที่หลงทาง กับที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตาย เส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมาย ตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไร จะไปจนถึงแสงสุดท้าย ความเดียวดายในคืนเหน็บหนาว แหงนมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่า มันคงชินที่ทางยาวไกล กล่อนหัวใจภาวนากับความมืดมิด ขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่ เตือนคืนวันให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้ ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้ และฉันยังคงก้าวไป ยังคงมีรักแท้ ในว่าแสงนำไปในคืนที่หลงทาง กับที่ที่ความฝันนั้นเป็นเพื่อนตาย เส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมาย ตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไร จะไปจนถึงแสงสุดท้าย เรื่องราวที่ อ่านในบทเพลงนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะนำมาเขียนบทความได้นะคะ ซึ่ง ผู้อ่านนะคะก็นำมาเขียนในบทความที่แสดงถึงความหวังของคนคุกอะนะคะ เราลองดูว่าในชีวิตจริงของเราเนี่ยมีบทเพลงไหนบ้างที่เข้ากับเหตุการณ์หรือ ความรู้สึกเราก็สามารถที่จะ นำแนวทางของบทความนั้นนะคะ หรือว่านำแนวทางของ เพลงนั้นมาแทรกในบทความที่เราเขียนได้ค่ะ ลองดูนะคะ เพราะว่าเพลงหลายๆเพลงมีเนื้อหาที่โดนใจ และก็พอนำมาเขียนเป็นบทความเนี่ย มันมีความซาบซึ้งใจอยู่ใน เนื้อเรื่องเนื้อหาก็จะทำให้บทความเราเนี่ยมีอารมณ์มีความรู้สึกแล้วก็ ดึงดูด หรือว่ากินใจผู้อ่านมากยิ่งขึ้นค่ะ